ครับสวัสดีครับท่านผู้บริหารโรงเรียน คณะครูและบุคลากรทางการศึกษาที่เคารพรักทุกท่านนะครับ วันนี้เป็น อีกวันหนึ่งครับที่ พวกเราได้มาพบปะกันในวิดีโอลิงก์นะครับ วันนี้ผมและทีมงาน ได้มาถ่ายทำวิดีโอลิงก์ ที่โรงเรียนบ้านกูวา อำเภอแว้ง จังหวัดนราธิวาสนะครับวันนี้ จะแปลกตากว่าทุกวันนิดเล็กน้อยนะครับเนื่องจากว่า มี ลูกๆและหลานของเรานะครับซึ่งเป็นนักเรียน โรงเรียนบ้านกูวาได้มาร่วมออกวิดีโอลิงก์กับพวกเราด้วยนะครับ คงตระหนักและเข้าใจกันดีว่าเรา จัดการศึกษาเพื่อที่จะพัฒนา นักเรียนของพวกเราให้เป็นคนดีคนเก่งและก็มีพฤติกรรม ที่ดีสามารถที่จะปฏิบัติตนอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข ครับวันนี้เป็นอีกวาระหนึ่งครับที่ นักเรียนของพวกเรานะครับ ได้ไปร่วมแข่งขันงานศิลปหัตถกรรม ตั้งแต่ระดับภาคใต้ครั้งที่หกสิบที่จังหวัด ตรังครับ ได้ ผลงานในระดับเหรียญทอง สามสิบหกเหรียญทอง เหรียญเงินสามสิบแปด เหรียญทองแดงสามสิบสองนะครับรวมทั้งสิ้นในเขตพื้นที่ นราธิวาสเขตสองเราได้ทั้งหมดหนึ่งร้อยหกเหรียญนะครับซึ่งเป็นตัวแทน ในระดับภาค วันนี้นะครับ หลังจากที่ได้ตัวแทนในระดับภาค ใต้แล้วนะครับ เราก็มีนักเรียนของเราซึ่งเป็นคนเก่ง ในเขตพื้นที่เราครับ ได้ไปทำการแข่งขัน งานศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับชาติ ครั้งที่หกสิบครับที่เมืองทองธานี กรุงเทพมหานครนะครับตั้งแต่ในระหว่างวันที่ยี่สิบหก ถึงวันที่ยี่สิบแปดมกราคมนะครับ นักเรียน ชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ ปีที่ห้าปีที่หกนะครับ ซึ่งไปร่วมการแข่งขันงานศิลปะ ในวันนี้นะครับมานั่งกับผมอยู่สี่คนนะครับเดี๋ยวจะให้พวกเราได้รู้จัก นะครับว่าชื่ออะไร นะครับ อยู่เรียนอยู่ชั้นปไหนนะครับขอ ให้นักเรียนได้แนะนำตัวเองนิดนึงครับเชิญจากน้องก่อนครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงฟาราวินยูโซค่ะ กำลังศึกษาอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่หกค่ะ เป็นประธานสภานักเรียนโรงเรียนบ้านกัวค่ะ
ครับขอบคุณครับน้องคนที่สองครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายอิมรอนสตอบาครับ ฉันอยู่ประถมศึกษาปีที่หกทับสองครับ
ปีป หกทับสองครับ
ขอบคุณครับ
คนต่อไปครับน้องคนต่อไปครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายสรเดชมาครับ
ครับเรียนอยู่ชั้นปไหนครับ
ชั้นประถมศึกษาปีที่หกครับ
ชั้นประถมศึกษาปีที่หกครับน้อง
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายมูฮัมหมัดฟาริสอาซิงครับ ชั้นประถมศึกษาปีที่หกครับ
ครับนี่ก็เป็นทีมน้องๆนะครับที่ไปแข่งขันงานศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับชาติแล้วครับ ทีนี้อยากจะถามประธานนักเรียนแล้วก็หัวหน้าทีมครับ รายการที่ไปร่วมแข่งขันนี่คือรายการอะไรครับ
การแข่งขัน การแข่งขันวัสดุเหลือใช้จากกะลามะพร้าวค่ะ
ครับ ขั้นตอนการทำเป็นยังไงบ้างครับ
ขั้นตอนแรกนะคะ เราจะต้องรู้จักเกี่ยวกับวัสดุก็คือ หนึ่ง ลูกมะพร้าว ห้าลูก สอง ก็คือปลั๊กตัวผู้ สาม แลกเกอร์ สี่ สเปรย์ สี่สเปรย์ ห้า ห้า ละไม หก สายไฟ เจ็ด ขั้วหลอด แปด หลอดไฟค่ะ
ครับ
ค่ะ ส่วนอุปกรณ์นะคะก็คือสว่านไฟฟ้า แล้วก็เครื่อง เครื่องเจีย แล้วก็ ครีม ครีมตัดไฟ ครีมตัดสายไฟค่ะ
สายไฟฟ้าอืมครับแล้วมีขั้นตอนการทำยังไงแบ่งงานกันทำยังไงครับเนี่ยทั้งสี่คนนะครับขั้นตอนการทำงานและแบ่งงานกันยังไงบ้างครับ
ค่ะ คือ ขั้นเตรียมก็คือ หนึ่ง เด็ก เด็กชายอิมรอนก็จะ
คนไหนอิมรอนยกมือขึ้นครับ อ่าอิมรอน
ค่ะเด็กชายอิมรอนก็จะทำหน้าที่ เอ่อ ทำหน้าที่นำ นำลูกมะพร้าวแล้วก็ปอกเปลือก ปอกเปลือกแล้วก็ นำมาเจาะรู แล้วก็นำเครื่องเจียต่างๆมา มาเจียค่ะ แล้วก็นำกระดาษทรายมา มา ขัดให้เรียบค่ะ
มาขัดมาขัด
แล้วก็ สองก็คือเด็กชายมูฮัมหมัดฟาริสก็มีหน้าที่ เอ่อ มีหน้าที่ ทาแลกเกอร์ให้ทั่ว
ลงแลกเกอร์ให้สวยงาม
ค่ะ
ครับ
ให้ดูแวว
ให้ดูแวว
แล้วก็ส่วนเด็กชายสรเดชก็จะ ประกอบ ประกอบสิ่ง ประกอบไอตัวโคมไฟเนี่ยค่ะ ค่ะ ก็คือส่วนประกอบอย่างแรกเราจะเริ่มตั้งแต่ ตรงเนี้ยค่ะ ใบ
ใบใบใบมะพร้าว
ใบของคารา ค่ะ ใบมะพร้าว มา มายึดกับลำต้น แล้วก็นำลูก ลูกมะพร้าว สองลูกมาตั้งมายึดเหมือนกันนะคะ แล้วก็ เราจะตั้งฐานข้างล่างค่ะ
ครับ ก็ใช้เวลานานไหมครับตอนที่แข่งขันประมาณ
ประมาณสามชั่วโมงค่ะ
สามชั่วโมงนะครับ
ค่ะ
ที่ตรงนี้นี่มะพร้าวเยอะครับมะพร้าว
ก็เยอะค่ะ ตรงนี้มี
มีต้นมะพร้าวเต็มหมดเลยนะครับ
ค่ะ
ก็เอามะพร้าวที่ ผู้ปกครองมาทำอาหารกลางวันเศษกะลามะพร้าวมาขัดใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
แล้วได้เหรียญทองครับในการแข่งขันในระดับ ระดับชาตินะครับ มีความรู้สึกยังไงครับ
ค่ะหนูเองก็รู้สึกประทับใจแล้วก็ดีใจมากๆเลยค่ะที่โรงเรียนของเราก็ได้รับเหรียญเหรียญทองระดับชาติเลยใช่ไหมคะ
ครับ
แล้วก็เพื่อนๆเองหนูก็หวังว่าพวกเขาก็คงดีใจเหมือนกันนะคะดีใจที่โรงเรียนได้ได้รับรางวัลเหรียญเหรียญทองจากการแข่งขันระดับชาติแล้วก็คุณครูเองก็คงภูมิใจในตัวของพวกหนูมากๆค่ะ
ครับ แล้วผู้ปกครองนะครับ เป็นไงบ้างผู้ปกครองชุมชนทราบข่าวไหมว่าเราได้เหรียญทองมา
ผู้ปกครอง ทราบค่ะก็คือดีใจเลยค่ะ
อืม
<laughs> ดีใจ
ดีใจดีใจทุกคนผู้ปกครองทุกคนนะครับ
ค่ะ
ทีมงานคุณครูทุกคนก็ดีใจ
ใช่ค่ะ
ครับ ในอนาคตข้างหน้า เพราะในอนาคตข้างหน้าเราจะต้องโตเป็นหนุ่มเป็นสาวนะครับ คาดหวังไว้ว่าอยากจะพอโตขึ้นเนี่ย เรียนป หก เสร็จก็ต่อเรื่อยๆ ศึกษาไปจนถึงระดับปริญญาตรีปริญญาโทและจบออกมานี่อยากจะทำอาชีพอะไรครับ
หนูอยากอยากทำอาเอ่ออาชีพเป็นแพทย์ค่ะ
เป็นแพทย์เพราะอะไรเหตุผล
<laughs> หนูชอบช่วยเหลือคนอื่นนะคะชอบเหลือชอบช่วยเหลือผู้อื่นค่ะ
เออ ครับชอบ
แล้วก็หนูจะทำอาชีพเสริมค่ะอาชีพคือ ใช้วัสดุเหลือเอ่อเหลือใช้ ในการทำโคมไฟต่างๆค่ะ ค่ะ
ไว้ขายไว้เป็นอาชีพเสริม
ค่ะ ใช่ค่ะ
ครับ เพราะว่าที่นี่มีกะลามะพร้าวเยอะใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
มีท่อนไม้มีอะไรเยอะ ครับ ก็นอกจากจะอยากเป็นแพทย์แล้วก็จะมีอาชีพเสริมในเรื่องของการประดิษฐ์เศษวัสดุเหลือใช้นะครับเพื่อที่จะ
ค่ะ
เป็นรายได้เสริมเนาะ
ใช่ค่ะ
อ่า น้องคนต่อไปครับ อยากเป็นอะไรครับโตขึ้น
อยากเป็นตำรวจครับ
อยากเป็นตำรวจเพราะอะไรครับ
เพราะช่วยเหลือสังคมครับ
อ่า ช่วยเหลือสังคมให้สังคมอยู่อย่าง
สงบ
สงบสุขนะครับ อ้าวน้อง
ผมอยากเป็นตำรวจครับ
อยากเป็นตำรวจเพราะอะไรครับ
ช่วยเหลือ ช่วยเหลือผู้อื่น
อะไรนะครับ
ช่วยเหลือผู้อื่นครับ
ครับ ก็จะได้ดูแลความสงบสุขเหมือนกับเพื่อนครับ
ครับ
น้องครับ
ผมจะเป็นทหารครับ
เป็นทหารนะครับ เพราะอะไรครับ
เพราะจะช่วยเหลือชาติไทยครับ
ก็จะช่วยเหลือให้ประเทศชาติเราปลอดภัย
ครับ
นะครับ ให้มั่นคงมากยิ่งขึ้นนะครับ นี่ก็คือเยาวชน ลูกหลานของพวกเรานะครับ เป็นนักเรียนโรงเรียนบ้านกูวาอำเภอแว้งนะครับ ก็ขอให้ความคาดหวังของน้องๆทุกคนนะครับ ไปบรรลุเป้าหมายนะครับ ตามที่คาดหวังไว้แต่ว่า ทั้งหมดทั้งสิ้นนะครับ ก็อยู่ที่ความพยายามของพวกเราของน้องๆทุกคนนะครับ ต้องขยันเรียนหนังสือต้องเป็นเด็กดีของคุณครู
ค่ะ
เป็นเด็กดีของพ่อแม่นะครับ
ค่ะ
แล้วก็เป็นคนดีของชุมชนสังคม ก็มีความเชื่อมั่นว่าพวกเราจะเป็นเยาวชนที่สำคัญ ที่ไปเรียนจบออกมาแล้วก็มา ช่วยกันพัฒนาโรงเรียนกูวาหรือหมู่บ้านกูวาของเราให้เจริญก้าวหน้าต่อไปนะครับ ครับนี่ก็ขอให้พวกเราทุกคนนะครับได้ชื่นชมความสามารถของนักเรียนของเราในสังกัดแม้นพวกเราจะอยู่ในพื้นที่
ค่ะ
ที่ห่างไกลนะครับพื้นที่ไม่สงบไม่ปลอดภัยแต่ว่าความสามารถของโรงเรียนของผู้บริหารโรงเรียนของคุณครูความสามารถของน้องๆเราก็ไม่ได้ด้อยไปกว่าที่ เขตพื้นที่อื่นๆนะครับเพราะฉะนั้นก็ขอให้พวกเราทุกโรงเรียนครับ ได้พยายามนะครับฝึกฝนลูกหลานของเราให้ ให้ดีให้มีความสุขแล้วก็ให้มีให้มีความสามารถในการที่จะ ทำอะไรต่างๆที่จะเป็น สิ่งที่ดีๆให้กับโรงเรียนให้กับสังคมให้กับชุมชนนะครับ เรื่องที่สองที่จะเรียนให้ทราบเพิ่มเติมก็คือว่า ในวัน ในเมื่อวานครับเมื่อวานเราได้โอนเงินพสล ปีสี่แปดให้กับ ข้าราชการครูนะครับทั้งหมด หนึ่งพันสี่สิบเอ็ด คนนะครับเป็นเงินห้าสิบกว่าล้านบาทนะครับก็ขอให้พวกเรา ที่ได้เงินพสลปีสี่แปดนะครับทุกท่านนะครับจงใช้เงินอย่างมีความสุข แล้วก็ขอให้มีความสุขในวันวาเลนไทน์สิบสี่กุมภาพันธ์ด้วยนะครับเอาเงินนี้ไปใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดกับครูทุกท่านนะครับ เรื่องต่อไปครับขอบคุณ ผู้บริหารโรงเรียนครูและบุคลากรทางการศึกษาตลอดจน ข้าราชการบำนาญนะครับได้มาบริจาคเงินช่วยสมทบซื้อที่ดินนะครับตอนนี้เรามีเงิน สามารถที่จะ เราสามารถที่จะ รับบริจาคได้ เก้าแสนกว่าบาทแล้วครับคิดว่าคงอีกสักระยะหนึ่งคงจะครบสามล้านนะครับเขตพื้นที่ของเราคงจะได้ ก่อสร้างให้เสร็จภายในปีสองปีนี้ครับก็จะเป็นสำนักงานเขตที่พวกเราจะต้องภาคภูมิใจร่วมกันนะครับ เรื่องสุดท้ายครับต้องขอขอบคุณ ท่านผู้บริหารโรงเรียนครูและบุคลากรทางการศึกษาทุกท่านนะครับที่ ได้ดำเนินการ ติวเด็กแล้วก็สอบโอเน็ตเป็นไปด้วยดีนะครับในโอกาสข้างหน้าก็จะสอบ เอ็น ที แล้วครับก็ต้องช่วยกันติวเหมือนเดิมนะครับพัฒนาให้ดียิ่งขึ้น นะครับให้ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนสูงขึ้น ขอบคุณท่านผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านกูวาขอบคุณคุณครู นะครับขอบคุณนักเรียนทุกท่านนะครับที่ได้มาร่วมรายการวันนี้นะครับ